สี่ราศีเบื่อชีวิตคู่อยากเป็นโสด มีแฟนก็ปวดหัวทำอะไรไม่เคยได้ดังใจ คือราศีไหนไปเช็คดวงกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมังกร ความรักคู่ครองทำอะไรดูไม่ถูกใจไปหมด ขอให้ใจเย็น คิดมากไปก็ปวดหัวเปล่าๆ ราศีมีน ความรักเหมือนคู่ครองไม่เข้าใจคุณ ทำให้มีปัญหาระหองระแหงกันบ้าง ใจเย็นๆ ราศีกรกฎ ความรักระวังหวั่นไหวไปหลงมองใครแบบไม่รู้ตัว ระวังจะมีปัญหาตามมาภายหลัง ราศีธนู ความรักเหมือนจะเบื่อเบื่อลองหาอะไรใหม่ๆทำร่วมกันบ้าง เพิ่มสีสันให้ชีวิตคู่ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอทคอม
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า